รักเดียวจนแต่งงาน พบรักที่โรงพยาบาล บีมออย รักต้องซ่อน 10 ปี ลูกแฝดฮอตแรง นักร้องหนุ่มรักเดียวใจเดียว รักที่ซ่อน 10 ปีวันนี้ลูกแฝดฮอตแรง บีมกวีพร้อมสาวออยภรรยา เปิดบ้านหลังใหญ่เผยความรักและชีวิตครอบครัว ในรายการตีท้ายครัว รักเดียวของบีมกวีสามีเผยว่า ตั้งแต่อยู่จุฬาลงกรณ์มาเป็นนักร้องมีแฟนคนเดียวไม่เคยบอกใครตอนนั้น ถามภรรยาคนสวยว่าอึดอัดไหม เป็นแฟนบีมกวี ต้องแอบต้องหลบ ออยเผยว่าไม่อึดอัดเลยรู้สึกสนุกด้วยที่ต้องหลบหลบซ่อนๆ ก็ไม่ได้หลบซ่อนขนาดนั้น พี่น้องครอบครัวเรารู้ พ่อแม่รับรู้ทั้งสองฝ่าย แต่ไม่ได้บอกเพื่อน มีรหัสเรียกชื่อ ออยเรียกพี่บีมว่าพี่ขิง ก็แอบอยู่เกือบ 10 ปี จนมีชาวปาปารัสซี่ถ่ายรูป เผยพบกันครั้งแรกที่โรงพยาบาลสัตว์ ออยไปหาเพื่อนสัตวแพทย์ ซึ่งเป็นเพื่อนบีมด้วย พอดีเขาเอาไม้แบตมาคืน เลยเจอกัน บีมบอกก็โทรไปคุยกับเขา ถามออยว่าบีม D2B จีบรู้สึกยังไง ออยบอกว่าน้องสาวอยู่มัธยมต้น นั้นชอบพี่บีมมาก พอรู้ก็ช่วยกันเก็บความลับ แต่พ่อก็บอกดาราอะไรแบบนี้ เมื่อถามบีมฮอตมากตอนนั้นสาวๆก็เข้าหา มีไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใครไหม รอดมาได้อย่างไร บีมเผยว่าจริงๆมันก็มีบ้างแต่สุดท้าย เราอยู่กับคนนี้แล้วเรามีความสุขมากที่สุด ตอนนี้มีทายาทแฝด น้องที น้องพี กว่าจะได้ลูกมาไม่ใช่ง่ายๆ แม่ต้องทำทุกอย่างยอมเจ็บตัวเพื่อลูก แถมตอนนี้น้องแฝดฮอตมากๆ ดังแรงแซงคุณพ่อไปแล้วด้วย โดยบีมเผยว่าตอนนี้เวลาออกไปไหนไปเดินห้าง แฟนๆก็ถามหาแต่ลูกๆ ไม่มาเหรอ พอบอกว่าไม่มาก็ไปเลย ไม่สนใจพ่อแล้ว แอดก็ขอออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นแฟนคลับน้องแฝดทั้งสองเหมือนกันนะคะ น่ารัก น่าฟัดสุดๆเลยค่ะ